ตื่นเช้ามาก็มาเจอของดี ฮานอยมัดรวมนะคะ 5-6 นอยเลยนะเข้า เมื่อวานเข้าไปดูแล้วเข้าเกือบทุกนอยค่ะ ของอะไรนะลาวสามเอ็นนอยสามัคคีนอยพัฒนาเข้าหมดเลยนะคะ เนาะ นอยสามัคคีแตก3ตัวเลย2อะไรนะที่เห็นเมื่อวานลืมแหละ รู้ว่าแตกอะค่ะ ล่างก็แตกบนก็หมดหมดทุกตัวเลยอะ ข้างล่าง26เนาะที่จำได้ โอ้อะไรจะขนาดนั้น ฮานอยมัดรวมของเรานะคะ เฉพาะกิจของเราไปเลย24ไหม24นั่นแหละไป นะ24ฟัน2นะ ฟัน2ฟัน2วันนี้ของเราฟัน2เด่นสุดคือ2แล้วค่ะ9ของเรามาอีกแล้ว วันนี้ตัวไม่ใหญ่นะ ตัวไม่ใหญ่นะตัวเล็กนิดเดียว มี9ใหญ่กว่าเพื่อน9มาทุกวัน แต่เมื่อวานไม่รู้เข้าหรือเปล่านะ เข้า อุ้ยเข้าสิเนาะ เมื่อวานนี้เข้าของเขาอ่ะ9เฉพาะกิจเลยไหม แต่รู้ว่าเข้าอ่ะ อะไรนะ โอ้ของ ฮานอยอุ้ยเยอะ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 เมื่อวาน9มาเยอะเลย นะ นอยพัฒนานอยสามัคคี มาหมดเลย สิงก็มามั้งอะไรมั่งโอ้เยอะแยะเลยอ่ะ เนี่ยฮานอยมัดรวมเอาไปเล่นได้หมดเลยนะคะเนี่ย ไหม นะตัวเจาะตัวอะไรก็ทำให้แล้วค่ะ3ตัวเรียบร้อย นี่คือฮานอยมัดรวมของเรามัดรวมทั้งทุกอย่าง คำว่ารวมนะ ไม่ใช่ฮานอยอย่างเดียวนะคะเนี่ย ได้หมดเลย ได้หมดถ้าสดชื่น ถ้าคนทำมาสดชื่นได้หมดเลย คนทำเมื่อคืนนี้เหงาสปกสปก โอ้ยง่วงมากนี่แหละนี่แหละทำไปนี่แหละ เกือบไม่รอด เป็นสิบสิบรอบ ขำตัวเอง บอกว่าโอ้จะทรมานตัวเองทำไมทำไมไม่ทำพรุ่งนี้พรุ่งนี้คงไม่ทันคือวันนี้นะคะ ต้องไปทำงานแต่เช้าอะตื่นแต่เช้าอะนะ ไม่ทันแน่นอนถ้าจะทำแต่ถ้าลงคลิปมาทันแต่ถ้าจะมาเริ่มทำไม่ทันไม่ได้แน่พรุ่งนี้ หวยเยอะหวยเยอะว่าจะทำน้อยๆ แต่มันก็อดไม่ได้เนาะอยากลุ้นอะตัวเองก็อยากลุ้นเหมือนกันนะคะ ก็ทำให้น้องๆเพื่อเป็นแนวทางด้วยเนาะ เราก็ ทำกันไม่เยอะเล่นกันไม่เยอะเนาะ พี่ก็มีกำลังใจอันไหนทำได้ก็ทำ ง่วงก็ทนอยากทำอ่ะอยากทำไม่มีใครบังคับเลยอ่ะ อยากทำ โอเคนะคะน้องๆค่ะประมาณนี้นะคะเพราะว่าจะรีบแต่งตัวไปทำงานละ ไม่ไหวละ นี่ขอให้น้องๆปังๆนะคะรวยๆปังๆวันนี้เข้าขอให้เข้าขอให้โดนเมื่อวานนี้มากเลยนะคะเมื่อวานนี้เข้ามากเลยปุ้ย ตื่นเต้นมากเมื่อวานนี้บอกตัวไหนเข้าตัวนั้น เนาะ ช่วงแรกของเราเข้าเลย3ตัวทั้งเจาะทั้งอะไรเนาะ5 6 7เข้าหมดเลยอะ พี่บอก6 7เนาะ5 7หรือ6 5 7 5 7พิเศษนะ เฉพาะกิจก็เข้า พัฒนาก็เข้าสามัคคีก็เข้าโอ้เข้าสิงก็เข้าเนาะคิดว่าเนาะ จำไม่ได้นะสิง โอ้สุดยอด วันนี้ขอให้เข้าขอให้โดนเหมือนเมื่อวานนี้นะ คะ ฟันสองนะวันนี้นะฟันสอง เจอกันค่ะสวัสดีค่ะน้องๆ